I see you, you want way, so it's your way，发出我越来越要。一直再见，对你爱恋，一秒不再动次的誓言。一直再见，为最爱。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแพทแล้วก็ Patty Hong Channel นะคะ วันนี้เราจะไปถ่ายรูปสไตล์ตรุษจีนนะคะ เพื่อต้อนรับวันตรุษจีนนะคะ เราจะได้มีรูปสวยๆ ไปลง Instagram อวดเพื่อนๆกันค่ะ ค่ะที่แรกที่เรามาแวะถ่ายรูปสไตล์ตรุษจีนกันนะคะ นั่นก็คือศาลหลงเตี่ยพยูนนะคะ คือที่เนี่ยเป็นที่ที่ติดกับชายหาดพยูนเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้คนไทยเนี่ยได้มาไหว้ คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยได้มาไหว้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่ทับทิมนะคะ เทพนาจา แล้วก็ ล่าสุดก็มีการประดิษฐาน ของ พระพุทธรูปหยกขาวนะคะ ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ คือมัน ก็เป็นศาลที่สวยเลยทีเดียว ค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ศาลหลวงเตี่ยที่เนี้ยเป็นที่ที่ บ้านแพทอะได้บริจาคเงินเพื่อ สร้างศาลนี้ด้วย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแวะไหว้แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ลานมาร์คที่ 2 ที่เราจะมาถ่ายรูปสไตล์ตรุษจีนนะคะ นั่นก็คือศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ที่ถนนยมจินดาระยองนะคะ ก็เราจะมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมี street art สวยๆเต็มเลยที่เป็นจีนๆนะคะ แล้วก็ยัง มี ที่ให้เราสักการะด้วยนั่นก็คือเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ก็คือศาลเจ้าแม่ทับทิมที่นี่นะคะ ก็สร้างมาหลายปีแล้วตั้งแต่ปี 2421 นะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปไหว้เสี่ยงเซียมซี แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้เนาะ
你发如雪，凄美的离别，我分享感动了谁？让明月让回忆皎洁，爱在月光下完美。你发如雪，纷飞了眼泪，我等待苍老了谁？红尘最微醺的岁月，我永无悔，可永是爱你的美。分享感动了谁？邀明月，让回忆皎洁，爱在月光下完美。你发如雪，纷飞了眼泪，我等待苍老了谁？红尘最微醺的岁月。
นี่ก็จะเป็นภาพ street art นะคะที่แสดงถึง วิถีคนจีนโพ้นทะเลต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตรงนี้กันดีกว่าเนาะ นี่จะเป็นภาพวาด street art ต่างๆนะคะ
Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn vương trong lòng anh bao sầu bi. Khi biệt ly hoen bờ mi đứng trong người đi, nhìn em quay bước theo ai nơi hoàng hôn khuất bóng đêm phai.
ค่ะแล้วเราก็เดินที่ถนนยมจินดานะคะ หาที่ถ่ายรูปชิคๆนะคะ ก็มีให้ถ่ายรูปแบบเต็มไปเลยสไตล์จีนๆด้วย แล้วก็สไตล์แบบชิคๆโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ นี่มีจุดถ่ายรูป นี่แหละกำแพงข้างตึกเทียน Modern Art ค่ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะคะนี้มีรูปเพชรลาชวราชด้วย ซึ่งเป็นนักแสดงที่ดังมากเลยเนาะในยุคแบบว่ารุ่นคุณตาคุณยายของเรานะคะ เขาเป็นคนระยองนะคะ ก็เลยมีตรงนี้มีรูปเขาด้วยแหละ ตัวอักษรนี้ชื่อว่าตัวอ่านว่าฝูแปลว่า ร่ำรวยนะคะ ค่ะแล้วเราก็
我们一起学猫叫，
มาคาเฟ่บีโฟนเฮาส์นะคะ
一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每秒。你对我多重要，我想你比我更知道，你就
ค่ะเราก็อยู่ที่ร้านคาเฟ่เดโอนเฮานะคะ อยู่ที่ถนนยมจินดาเลยใกล้ๆกับที่เราไปถ่ายรูปเมื่อกี้นะคะศาลเจ้าแม่ทับทิมเดินมานิดนึงก็จะเห็นเป็นบ้านเก่าๆนะคะ ก็คาเฟ่ก็คือเหมือนมันเป็นบ้านเก่าๆเนาะแต่ว่าข้างในอ่ะมันจะแต่งด้วยแบบชิคๆมากเลยอ่ะ
是我的女主角。
有时候我懒得像只猫，脾气不好时又张牙舞爪。你总是温柔的，能把我的心融化掉。我想要当你的小猫猫。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵。
ค่ะคาเฟ่ที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบสไตล์นำบ้านเก่าๆมาทำเป็นคาเฟ่นะคะ แล้วก็แบบจะมีแบบของเก่าๆอะไรเงี้ยให้เราได้ อนุรักษ์ไว้ให้เราได้แบบดูไปนะคะ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我
เราถูกใจร้านกระเป๋าเราอยากได้กระเป๋าอะไร
每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每秒。
แล้วเราก็ได้กระเป๋าสานมานะคะ ก็ มันน่ารักดี ก็เลยซื้อมา 550 บาท ค่ะก็ vlog ตรุษจีนวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราพาไปถ่ายรูปแล้วก็ไปคาเฟ่ แล้วก็เดินเล่นที่ถนนยมจินดานะคะ ใครว่างๆอย่าลืมมาที่ถนนยมจินดานะคะ เป็นถนนที่มีร้านดีๆ มีมุมถ่ายรูปชิคๆเต็มเลยนะคะ ที่ระยองนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แพทด้วยนะคะ บ๊ายบาย